โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง prinandplai ก็วันนี้ครับเราจะมาทำ reaction อีกเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้เราจะย้ายฝั่งมาทำของไทยบ้างนะ ซึ่งเป็นเพลงที่มีคนขอกันเข้ามาพอสมควรนะ เป็นเพลงของ nine by nine นะ ซึ่งมีคนขอเพลง EYES NOSE LIPS ในคอนเสิร์ต Into the Light นะ แล้วก็มี Eternity ของ nine by nine แล้วก็มีเพลง Night Light นะ ซึ่ง Night Light อ่ะผมอ่ะทำไว้นาน นานมากแล้วลองย้อนกลับไปดูได้แบบเป็นช่วงที่แบบทำ React แรก ๆ เลยคือ Night Light เนี่ยก็มีคนขอมาเหมือนกันลองย้อนกลับไปดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะติดไว้ที่การ์ดข้างบนละกัน แล้วก็ก็จะ reaction อีก สอง เพลงนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนไปดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะป่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน อันนี้ EYES NOSE LIPS นะ เป็นคอนเสิร์ต ใช่คอนเสิร์ตมั้ยเหมือนเป็นเวทีมั้งประมาณนี้
You left me paralyzed.
เคยมีคนคอมเมนต์ไว้แต่ว่าแบบผมจำเป็นคนความจำ
No cure, no rehab for me.
สั้น
Funny that you got the nerve to keep asking me.
อ่าเปิดด้วยปอร์เช่
I've offended you to victory in this pageantry, but the only trophy you deserve, catastrophe. I'd rather we be dead to each other.
เสียงมีความแบบแหบ
No eulogy said for each other.
เข้ม แหบนิดนึง
No rest in pieces.
อ่าโอเค
The memories
เจมส์
got my chest in pieces.
I'm praying that your eye are the first to go. The way they look when you smile, the way they open close.
ซึ่งหลังจากที่เราดู
And then your nose, every single breath against my neck.
Trinity มาเราก็จะรู้ว่าปอร์เช่กับเจมส์คือแบบแรปดี
And then your lips, every empty promise made.
อยู่แล้วนะ แต่เมื่อก่อนก็ตามเวลาครับคนมันก็พัฒนาขึ้นอ่าไอ
You said, please fade, fade to black,
Fade to black.
Please fade, fade to black.
อืมจัดเวทีแบบสวยนะ
But the nice man come back. Because your eyes, nose, lips, every look and every breath, every kiss still got me dying,
ดนตรีสดใช่ไหมเห็นมีกลองมี อะไร
still got me crying.
มีร้องประสานกันก็ดูดีอยู่นะ
Because your eyes, nose, lips, every look and every breath, every kiss still got me dying, still got me crying.
อ่า
Got promenade, let's jungle down memory lane. Leave the thought alive to the solar house. I'm taking my pain. It's time to sever my brain for my heart and soul.
ผมไม่เคยฟังเพลงนี้แบบ original นะ เลยอาจจะแบบ
My knees are burning high.
อันนี้ก็คือ ฟังแบบ real จริง
The guy is cold. I've been told one day you know too much of heaven's the sand.
ๆอื ม
After the show is only hell that it brings. So take it slow and let time hear everything.
อ่า มีช็อตเสริม
They say that time
Time flies.
but you keep breaking the swings. You never fade, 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 fade to black, fade to black.
มุมกล้องดีนะ
Please fade, fade,
มีแบบ close up เป็นช่วง
fade to black. But the nightmares come back because your eyes, nose, lips, every look and every breath, every kiss still got me dying,
ๆอืม
Still got me crying.
Because your eyes, nose, lips, every look and every
ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงปอร์เช่แบบด้วยโทนเสียงอะดูหนัก เป็นเหมือนเบสของเสียงสี่คน แล้วก็เสียงไอซ์ เสียงไอซ์จะเหมือนแบบดีดขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันแบบ ไม่ดีนะ มันดี
You wish me well. I wish you hell. I never wanna look into your eyes again.
อ่าอืม
No, I never wanna hear you breathe again. Let me go, let me go. Baby, tell me it's
อืม
the end. Because your eyes, nose, lips, every look
เฮ้ยอันนี้ท่อนนี้ดีดนตรีส่ง
Still got me dying.
อ่า
Tears running out of my mind. Because your eyes, nose, lips, every look and every breath, every kiss still got me dying.
เฮ้ยตอนนั้นเจรู้สึกว่าเจเจยังเล่นกล้องไม่เก่งเท่าแบบมาทำ react เพลง เอ็ม วี หลังๆ ก็สำหรับ EYES NOSE LIPS นะแบบเร็วๆเป็นเพลงช้านะ ซึ่งพอร้องสี่คนมันเหมือนมีแบบเขาเรียกว่ามันจะมีในโทนเสียงสี่คนมันจะมีเสียงเด่นๆออกมาเป็นความเสียงเข้มของปอร์เช่นะ แล้วก็มีเสียงแบบที่เป็นโดดขึ้นมาของไอซ์ซึ่งเหมือนเป็นการผสมแล้วก็มีสองคนที่แบบเชื่อมระหว่างเสียงสองคนนี้ก็เป็นเพลงที่คือดีเลยอะแล้วก็ผมไม่เคยฟัง original นะแต่สำหรับผมอะผมว่าเวอร์ชันเนี้ยช่วงและยิ่งช่วงท่อนสุดท้ายที่แบบมีดนตรีส่งอะมันทำให้แบบเพลงดูแบบเหมือนมี power ขึ้นมาสำหรับผมนะแรกๆอาจจะยังรู้สึกเฉยๆแต่ผมรู้สึกว่าท่อนหลังๆฟังไปเรื่อยๆแบบมัน peak ขึ้นก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดู Eternity นะอีกเพลงหนึ่งซึ่งเขาว่าเป็นเพลงแบบ ก่อนที่ Nine by Nine จะแยกย้ายนะไม่รู้ว่าเศร้าเปล่าด้วยเป็น เอ็ม วี มันอาจจะมีภาพแบบ flashback นิดนึง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า Eternity นะ เมื่อกี้คุ้นๆเหมือนเป็น เหมือนเป็นภาพ เอ็ม วี เก่าว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือ เอ็ม วี Night Light ไหมถ้าผมจะไม่ผิด ผมว่าแล้วมันอาจจะเป็น flashback เก่าๆอะไรเงี้ย
ทุกการเดินทา ต้องมีปลายทาง
อันนี้ถ้าผมแบบ ไม่อินอาจจะต้องขออภัยนิดนึงแล้วกันเพราะว่าช่วงที่นายบายนายแบบแล้วเราก็ไม่ได้ตามแบบเยอะขนาดนั้น
รักพาฉันมาให้ได้เจอ
แต่ที่ฟังมาความหมายเพลงดีอยู่นะ
ทุกทุกอย่างต้องมีเปลี่ยนแปลงสักวัน แต่ฉันไม่ยอมแพ้วันเวลา
อ๋อเฮ้ยเคยมีคนคอมเมนต์ว่า เต้นกันเป็นตะคริว ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพลง Night Light อ่ะ
จะคงอยู่เหนือกฎเกณฑ์และกาลเวลาไม่มีอะไรมาทำให้เปลี่ยน
ความรักจะอยู่
ตอนเขาอยู่รวมกันเขาก็ดูแบบ รักกันนะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพอเอาแบบ เหมือนแบบลูกี้มารวมกันแล้วมันอาจจะแบบ นิดนึงแต่เออถ้าดูบรรยากาศนี้ก็โอเคแหละ
Our love is eternity.
มีแอบเศร้าเหมือนกันอ่ะคือนึกสภาพแบบวงที่เราตามแล้วอยู่วันหนึ่งเขาแบบ ต้องเลิกอ่ะ ผมว่าศิลปินก็น่าจะเสียใจพอๆกับแฟนคลับแหละ
Our love is eternity.
โอ้นี่คือบรรยากาศจริงๆเลยใช่ไหม
จะได้ยินทุกคำว่ารักที่ยังคงดังข้างในใจแค่เพียงแต่จำไว้เวลาดีๆที่เรามี every beautiful night จะนานเท่าไร I'm with you babe
อ๋อ
ทุกอย่างต้องมีเปลี่ยนแปลงสักวัน แต่ฉันไม่ยอมแพ้วัน
วิสงสารอ่ะ แต่มันเป็นเรื่องปกติของการทำวงอะไรพวกนี้อยู่แล้วว่า วันหนึ่งเราก็ต้องแบบ ไม่อยากนึกสภาพวงวงที่แบบเราตามอยู่อะ
ความรักจะอยู่ จะเป็นของเธอ เมื่อรักเธอถูกค้นเจอจะไม่มีวันสลายไป
หากแม้ทุกอย่างต้องมีวันสุดท้าย
แต่ไม่ใช่ความรักของเรา
Our love is eternity.
You know love is eternity. Our love is eternity.
ต่อให้วันเวลาจะทำให้เราไม่ได้มองเห็นกันแต่คำว่ารัก
โอ้ความหมายเพลงก็ดีอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
อาจจะจริงที่ทุกๆงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราอาจจะ
อ่านี่เสียงปอร์เช่
สูญสลายไปตามเวลาอาจจะจริงที่ไหนสักวันเราคงต้องแยกกันไปตามโชคชะตาแต่รักของฉันและเธอจะอยู่กับเธอไม่มีวันบอกลา
รักจะอยู่ตรงนั้นและไม่มีวันจะบอก ความรักจะอยู่ จ เป็นของเธอ เมื่อรักแท้ทุกคนเธอ จะไม่มีวันสลายไป หากแม้ทุกอย่างต้องมีวันสุดท้ายแต่ไม่ใช่ความรักของเรา
โอ้เศร้าอ่ะเอาจริง
Our love is eternity. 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 Our love is eternity.
อุ้ย
โอ้ เอาจริงขนลุกขนลุกมากขนลุกมากจริงอ่ะแล้วแบบ โหบอกไม่ถูกเลยอะสำหรับเพลงนี้มันเป็นเหมือนแบบ คือขนาดผมรู้สึก คือไม่ได้ตามนายบายนายแต่เห็นบรรยากาศแล้วแบบ มันเป็นคลิปที่ ถ้าเป็นเขาเรียกว่า memory หรืออะไรมันคือ เอ็ม วี ที่ดีมากเลยนะมันคือแบบมันมีเบื้องหลังมันมีแบบน้ำตารอยยิ้มแล้วแบบ โอ้ เอาเป็นว่า ลองมาดูแล้วกันครับ ผมว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันแบบไม่ต้องเป็นแฟนคลับนายบายนายหรือใครมาดูมันจะมีความรู้สึกว่าหรือเราชอบวงสักวงหนึ่งแล้วเราติดตามแล้วถึงวันหนึ่งมันเหมือนแบบรู้อยู่แล้วว่าตอนจบมันต้องมีแน่ๆแต่ว่า ไม่รู้มันเป็นยังไงและยิ่งหลายๆวงที่เราผูกพันไปเยอะๆอะ โหขนาดอันนี้แบบ แค่ทำ react มาไม่กี่อันคือทำหลังจากที่เขาแบบแยกย้ายไปแล้วนะแต่แบบโห ความรู้สึกแม่งเต็มมากคือมันไม่ได้แบบเศร้ามันไม่ได้แบบ มีความสุขแต่มันแบบ อืมคือใน เอ็ม วี มันมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตาผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันสำหรับผมก็ เออประมาณนี้นะพยายามแบบดึงมูดกลับมาอยู่ประมาณนี้ครับก็ใครคิดเห็นยังไงหรือจะแบบ แนะนำอะไรหรือเพิ่มความคิดเห็นอะไรเพื่อให้ผมเข้าใจใน เอ็ม วี นี้มากขึ้นก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแล้วก็ เออใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวติดตามดูกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันบาย